จับเข่าเล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพวกพรานแดงบุกตะลุยเข้าไปในเมืองของแดนนรกโดยแผนการคือให้พรานลีซอใช้มนต์ฝุ่นผงของปลาแผนการดำเนินไปอย่างไม่มีปัญหาพวกคณะเดินทางเข้ามาในแดนนรกได้สำเร็จ วิริยะจึงเปิดแผนที่เพื่อจะดูเมืองที่พวกตนอยู่ปรากฏว่าเมืองนี้มันใหญ่มากจนเรียกได้ว่าไม่มีที่สิ้นสุดอัญมณีแห่งวิญญาณนามของสิ่งของอันต้องตามหาชิ้นต่อไป แต่ทว่าสิ่งที่ชวนกังวลก็คือโยมบาล นายทวารคนสุดท้ายในแดนนรกแห่งนี้ ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท่ามกลางเสียงเซ็งแซ่ของเหล่าคนตายที่เดินไปมากันอย่างขวักไขว่ มีมุมเล็กๆอันลับตาอยู่ ตรงนั้นมีกลุ่มพวกคนเป็นกำลังปรึกษาหาความจะตามหาอัญมณีอีกชิ้นตามคำวิเคราะห์ของหมอคิมชายผู้เป็นหมอมาจากเกาหลี เขาตีความอัญมณีอาจจะอยู่ที่ยมบาลหากให้กะเกณฑ์ตามประสบการณ์ที่เคยได้พบเจอมาคำพูดของหมอหนุ่มมันทำให้เผือกต้องพูดกับเขาว่า เอ็งเป็นคนต่างแดนต่างชาติแท้ๆแต่กลับรู้เรื่องนรกภูมิความเชื่อของเรามากนัก ตกลงเอ็งนับถือศาสนาใดกัน หมอหนุ่มที่กำลังนั่งอยู่ได้ยินเขาหันมาตอบคำถามของเผือกว่า ตนนั้นไม่ได้นับถือศาสนาใดเป็นพิเศษทุกศาสนาล้วนมีแต่ข้อดีที่แตกต่างกันไปทำให้ตนชอบศึกษาความเชื่อของเหล่าผู้คนในทุกศาสนาสิ่งเดียวที่ตนเชื่อก็คงเป็นความดีและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นเองสิ่งนี้มันก็เป็นแก่นแท้ของทุกๆศาสนา หมอคิมกล่าว คำพูดของหมอหนุ่มทำให้เผือกและชายต้องปรบมือเสียงดังเขาประทับใจกับคำตอบของหมอหนุ่มคนนี้นักสมแล้วที่มาเป็นหมอจรรยาบรรณเต็มเปี่ยมหัวใจ สุชาติกล่าว อะไรกันนักกันหนาค่อยชื่นชม ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องตามหาคือสถานที่ที่เก็บอัญมณีแห่งวิญญาณวิริยะกล่าวตัดบท จอห์นคิดในใจว่าสร้างบรรยากาศให้มันมืดมนเสียจริงคงจะเป็นงานถนัดของชายคนนี้ ทันใดนั้นวิริยะก็พูดว่าไอ้จอนมึงด่ากูหรือ จอนได้ยินถึงกับสะดุ้งราวกับวิริยะเขาอ่านใจได้ จอนยิ้มแห้งๆก่อนจะบอกปัดแล้วเราจะมาเริ่มตรงไหนกันดี ไมเคิลกล่าวถาม เริ่มมีคนตั้งคำถามเข้าท่าสักที วิริยะกล่าวก่อนจะพูดต่อว่า ก็ต้องเริ่มจากตามหาที่พำนักพักพิงของยมบาลสถานที่นั้นมันต้องใหญ่โตอยู่ตรงกลางไม่ก็อยู่ท้ายเมืองชายมาดดีกล่าว ชายสงสัยจึงถามขึ้นมาบ้างว่า ทำไมต้องท้ายเมืองทำไมต้องตรงกลาง วิริยะได้ยินจึงพูดสวนทันทีว่า อ่ะ เริ่มมีคำถามโง่ๆมาอีกแล้ว ก็เพราะผู้เป็นราชาเขาก็ต้องมีที่พักใหญ่ๆไม่ตรงกลางเมืองก็อยู่ท้ายๆเมืองนั่นแหละ เพื่อดูแลประชาชนได้ง่ายขึ้น เอาเป็นว่าแบ่งกลุ่มกันแยกย้ายกันตามหา หลังจากนั้นก็มารวมกันตรงกลางเมืองบริเวณนี้ วิริยะกล่าวพลางชี้ยังจุดหนึ่งของแผนที่ เมื่อทุกคนสังเกตมองดูดีๆตรงนั้นมันเป็นรูปวงกลมขนาดใหญ่พอตัวราวกับว่ามันคือน้ำพุใจกลางเมืองเหตุวิริยะเลือกจุดนี้ก็คงเพราะมันสังเกตได้ง่าย วิริยะบอกรายละเอียดต่อว่าเราจะไปรวมกลุ่มกันที่นั่นก่อนจะแยกย้ายโดยแบ่งกันเป็นกลุ่มหากใครเจออันตรายก็รีบมารวมกันจุดนี้ได้เลย หากจุดนี้รวมพลกันไม่ได้ก็ให้แอบอยู่ใกล้ๆค่อยออกมาหลังจากมีพวกของเราเดินมาตรงบริเวณนี้เอาเป็นว่าในตอนนี้พวกเราต้องไปดูสถานที่จุดรวมพลตรงนั้นก่อน แล้วก็ระวังไอยมทูตพวกนั้นให้มากๆบทบาทของพวกมันก็คงไม่ต่างไปจากตำรวจส่วนพวกเราก็คือโจรผู้ลักลอบเข้าเมือง หากจะถามเรื่องการแต่งกายเอาเป็นว่าก็ใส่ชุดเดิมแต่หาอะไรมาคุมหน้าคุมตาเสียหน่อย คงไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกคนตายที่นี่เท่าไหร่นักพวกมันคงจะไม่เข้ามาทำร้ายพวกเราอีกอย่างการแต่งตัวของพวกมันก็เหมือนกับคนเป็นอย่างเราๆการเดินปะปนในครั้งนี้คงไม่ยากเย็นอะไร ระวังแค่เรื่องยมทูตก็เป็นพอวิริยะกล่าวอธิบายอย่างละเอียดจนเรียกได้ว่าไม่มีข้อสงสัยในใจพวกคณะเดินทาง จากนั้นวิริยะก็เก็บแผนที่เข้ากระเป๋า แบ่งกลุ่มกันตามความเหมาะสมโดยพรานแดงวิริยะจะเป็นกลุ่มแรกไมเคิลสุชาติเป็นกลุ่มที่สองส่วนเผือกชายแม็กเป็นกลุ่มที่สามส่วนพราลีซอหมอคิมและเรืองกับลูกอีกสองคนจะเป็นกลุ่มที่สี่กลุ่มของพราลีซอไม่ต้องทำภารกิจนี้เพียงแต่อยู่ใกล้ๆในจุดรวมพล หากว่ามีใครบาดเจ็บหรือเกิดอะไรขึ้นหมอคิมจะต้องเข้ามารักษาถ้ามีศัตรูตามมาก็ให้พราลีซอเข้าต่อสู้วิริยะแบ่งหน้าที่กันอย่างเสร็จสรรพดูเหมือนว่าความคิดของชายคนนี้ฉลาดไม่เบาเมื่อหน้าที่ถูกแบ่งกันแล้วพวกเขาก็พากันลัดเลาะเดินทางข้างหลังเรือนที่ตั้งเรียงรายเหตุเพราะกลุ่มยังใหญ่หากเดินเกาะกันกลางทางเดินมันจะเป็นที่ดึงดูดสายตามากเกินไป อีกทั้งในตอนนี้พวกยมทูตมันก็ออกล่าพวกที่หนีเข้ามาในเมืองเสียด้วย ระหว่างพวกคณะเดินทางเดินลัดเลาะกันอยู่นั้นเสียงเซ็งแซ่ของพวกคนตายดังอย่างไม่ขาดสายทว่าเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นกว่าเสียงเซ็งแซ่มันคือเสียงกรีดร้องของความทรมาน ทุกคนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องนี้ถึงกับสะดุ้งตกใจ เหตุเข้าใจว่าพวกตนนั้นได้ผ่านแดนทรมานเข้าสู่เมืองที่ไร้กรรมแล้วเมืองนี้มันต้องไม่มีเสียงกรีดร้องหรือเสียงน่าสะพรึงใดๆเลยพวกคณะเดินทางทุกคนได้แต่คิดซึ่งพวกเขาไม่สามารถเสียเวลาเพื่อจะสำรวจว่าไอเสียงกรีดร้องนี่คืออะไร พวกเขาตั้งหน้าตั้งตาเดินมุ่งไปยังจุดหมายต่อกระทั่งผ่านไปพักหนึ่งเสียงท้องร้องโครกครากของแต่ละคนก็ดังขึ้นทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ หิว หิวหรือ พระลีซอกล่าวออกมา วิริยะก็พูดต่อว่า พวกเราไม่ควรจะหิวไม่ใช่หรือ เพราะการที่เราดื่มน้ำวิเศษนั้นไปแล้ว หมอคิมโผล่พรวดพูดขึ้นว่า หรือว่าน้ำวิเศษนั้นมันจะหมดฤทธิ์ หมอคิมกล่าวก่อนจะพูดต่อโดยหันไปถามทุกคนว่ามีอาการง่วงและเหนื่อยกันด้วยใช่ไหมขณะที่ทุกคนกำลังเดินกันอยู่ตนสังเกตเห็นว่าหาวกันหวอดใหญ่ ทุกคนต่างมองหน้ากันก่อนจะหันไปพยักหน้ากับหมอคิม ดูเหมือนว่าตอนนี้ร่างกายของพวกคณะเดินทางจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งมันคงจะสิ้นฤทธิ์ไปแล้วจริงๆตามที่หมอหนุ่มผู้นี้ว่า มันคงไม่มีอะไรอยู่อย่างจีรังตอนนี้น้ำวิเศษนั้นก็หมดไปแล้วด้วย คงต้องหาของอะไรรองท้องกันก่อนแล้วล่ะ พรานวัยกลางคนกล่าว กระทั่งการเดินไปคุยไปทำให้ลืมว่าหนทางนั้นมันไม่ใช่ใกล้ๆแต่ละคนก็มาถึงจุดหมาย โดยพวกเขายังคงแอบอยู่ตามซอกเรือนที่รายล้อมลานว่างๆใจกลางเมือง ระหว่างที่พวกคณะเดินทางแอบอยู่เสียงร้องของความทุกข์ทรมานมันเริ่มขึ้นด้วยตอนนี้พวกคณะเดินทางอยู่ติดกับเรือนต้นตอของเสียงร้องพอดิบพอดี เผือกชายผู้ซุกซนชอบสอดรู้เขาเรียกไอ้แม็กสหายคนตายให้มาใกล้ๆตนก่อนจะให้ไอ้แม็กย่อตัวแม็กมันทำสีหน้างงๆแม้มันจะไม่เข้าใจแต่มันก็ทำตามคำสหายของมัน เผือกไม่รอช้าเหยียบหลังของไอ้แม็กค่อยๆไต่ขึ้นไปยังเป้าหมายมันคือซีกไม้อันติดอยู่กับหลังคาด้วยที่ไม้พวกนั้นมันทำโดยการวางทาบกันจึงเกิดเป็นช่องว่างพอดีเป้าหมายของเผือกก็คือแอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทันทีที่เผือกเหยียบหลังของไอ้แม็กไปถึงซีกไม้นั้นเขาพยายามจะเขย่งบนหลังของไอ้แม็กเพื่อจะมองให้ถนัดตาแต่ทว่าความสูงมันก็ยังไม่พอเผือกจึงบอกให้ไอ้แม็กนั้นยืนเพื่อจะเพิ่มความสูงที่ขาดอีกเพียงนิดเดียวแม็กทำตามคำขออันเอาแต่ใจของไอ้เผือกทำให้เผือกนั้นมองรอดผ่านรูอันอยู่สูงนี้เข้าไปได้ เผือกพบบางสิ่งมันทำให้ดวงตาของเขาเบิกโพรงก่อนจะโซเซหงายหลังร่วงลงมาเสียงดังตุบไอ้เผือกเป็นอะไรหรือเปล่าวะชายกล่าวถามก่อนจะยื่นมือไปดึงมือของไอ้เผือกให้ลุกขึ้นเผือกผู้ตกใจก็ลืมความเจ็บปวดจากการตกจากที่สูงเขารีบเล่าว่ามันช่างวิปริตนักมีการใช้เหล็กร้อนๆระนาบทาบตัว ตนเห็นเพียงเท่านี้ก่อนที่จะมีสายตาของคนตายรายหนึ่งมองมายังตนพอดี ทำให้ตนพลาดท่าตกลงมาเพื่อกล่าวด้วยน้ำเสียงร้อนรนใครใครกันมันแอบอยู่ด้านหลังร้านนี้ เสียงทุ้มๆใหญ่ๆของชายคนหนึ่งดังขึ้นจากข้างๆเรือนที่พวกคณะเดินทางแอบอยู่ มันทำให้แต่ละคนเกิดอาการตระหนกกระโดดหลบหาที่ซ่อนกันอย่างจ้าละวัน นอกจากสุชาติที่กำลังยืนจังก้ามือจับมีดหมออยู่ พรานแดงพยายามเรียกให้สุชาตินั้นมาแอบแต่ชายหนุ่มกลับปฏิเสธโดยเขาให้เหตุผลว่าเขาอยากจะทดสอบทฤษฎีที่วิริยะกล่าวมาแต่พรานแดงไม่เห็นด้วยนักทว่ามันก็ไม่ทันเสียแล้วเมื่อชายเจ้าของเสียงทุ้มโผล่ออกมาจากมุมเรือนเขาคือชายผู้หนึ่งที่มีร่างท้วมลักษณะไม่ต่างจากมนุษย์นักตามเนื้อตัวมีเหมือนกับคราบบางอย่างติดอยู่อย่างเกรอะกรัง อีกทั้งในมือของชายผู้นี้ยังมีมีดแล่เนื้ออันเป็นทรงสามเหลี่ยมที่มีคราบเลือดติดอยู่สุชาติเห็นก็ยิ่งจับด้ามมีดหมออันซ่อนอยู่ข้างกายแน่นขึ้นเขาพร้อมจะเข้าปะทะอย่างเต็มที่ชายร่างท้วมค่อยๆเดินมายังสุชาติวิชาเสริมแกร่งดังใจนึกถูกเรียกใช้ขึ้นมาทันใดนั้นชายร่างท้วมคนตายก็หยุดก่อนที่เขาจะพูดกับสุชาติว่า คนตายหน้าใหม่หรือ ยายต้องมาแอบแอบซ่อนๆหรือว่าจะหิว ชายร่างท้วมกล่าวด้วยท่าทางดูเป็นมิตรสุชาติยังคงไม่ไว้ใจเขายังคงกำมีดหมอแน่นชายร่างท้วมพยายามจะมองมือของสุชาติมันทำให้สุชาติคิดได้ว่าในเมืองนี้การพกอาวุธเป็นสิ่งต้องห้ามสุชาติจึงตัดสินใจเอามือออกมาจากมีดหมอเขาเอามือมาวางไว้ข้างลำตัวทำท่าทางเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดสุชาติมองไปยังมีดที่อยู่ในมือของชายร่างท้วมก่อนจะถามว่า ยายจึงพกอาวุธเข้ามาในเมือง ไม่โดนพวกยมทูตเล่นงานหรือ ชายหนุ่มกล่าวด้วยท่าทางที่แข็งทื่อดวงตาจ้องอย่างไม่กระพริบ และหายใจเบาๆเพื่อไม่ให้ไอ้คนตายรายนี้สังเกตเห็น ชายร่างท้วมมองมีดในมือของตนก่อนจะปล่อยเสียงหัวเราะแปลกๆออกมาด้วยใบหน้านิ่งๆตาของเขาก็ไม่กระพริบแต่ปากอ้ากว้างตามฉบับคนตายก่อนที่เขาจะตอบสุชาติว่านี่นะหรือ มันเป็นข้อยกเว้น ต้นนั้นเป็นพ่อครัวสิ้นคำสุชาติได้ยินถึงกับตกใจ จนเกือบจะกระพริบตาแต่ชายหนุ่มก็เกรงดวงตาเอาไว้ได้ทัน ชายร่างท้วมคนตายจึงพูดต่อทันทีว่า คงจะเป็นคนตายมาใหม่สินะ หากฟังดูจากคำถามหิวใช่หรือไม่ ชายร่างท้วมกล่าวถามทำให้สุชาติต้องพยักหน้าเอออตามน้ำกับชายร่างท้วมคนตายผู้นี้ไปก่อน ชายร่างท้วมเห็นจึงบอกสุชาติให้ไปกินอะไรในเรือนของตนก่อนทว่าสุชาตินั้นปฏิเสธทำให้ชายร่างท้วมนั้นคิ้วขมวดจากนั้นเขาก็ทำตาโตคิดบางอย่างขึ้นมาได้ก่อนจะพูดออกมาว่า คงจะกลัวเรื่องยมทูตใช่หรือไม่ ไม่ต้องกังวลใจอันใดไป ข้านั้นไม่ปริปากพูดอันใดหรอก อย่าไรเสียลูกค้าของข้านั้นก็คือคนตาย ยิ่งมีลูกค้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ชายร่างท้วมกล่าวทำให้สุชาติตัดสินใจเดินตามชายร่างท้วมไป ท่ามกลางสายตาของเหล่าคณะเดินทางที่แอบซ่อนอยู่ไม่ห่าง ระหว่างที่ชายร่างท้วมนำทางไปยังร้านของเขา ชายร่างท้วมก็พูดขึ้นว่า ข้าถามอะไรเองอย่างหนึ่ง ไอ้รูนั่นมันสูงขนาดนี้เองปีนขึ้นไปได้อย่างไร ขนาดตัวของเองก็ไม่ได้สูงหรือใหญ่โตนักคำถามของชายร่างท้วมมันทำให้สุชาตินั้นคิดหนักเหตุว่าจะหาข้ออ้างอย่างไรดีจึงคิดเรื่องผีคอยาวที่เคยดูในละครตอบส่งๆไปว่าตนนั้นยืดคอขึ้นไปดูสิ้นคำชายร่างท้วมก็ไม่ได้พูดอะไรอีกทั้งยังไม่มีท่าทีตกใจหรือแปลกใจกับคำพูดของชายหนุ่มเลย ทำให้สุชาติชายหนุ่มได้รู้ว่าไอสถานที่แห่งนี้คงมีภูตผีหลากหลายไม่ใช่แค่เหล่าคนตายเพียงอย่างเดียว ไม่นานนักสุชาติก็เดินออกมาจากมุมหนึ่งของหลังเรือนเมื่อออกมาก็พบว่าเรือนไม้เก่าๆหลังนี้มันเป็นร้านจริงๆเหตุยังมีคนตายคนอื่นๆกำลังนั่งกินอะไรบางอย่างอยู่หน้าร้านบนโต๊ะไม้เก่าๆที่จะพังแหล่ไม่พังแหล่สุชาติค่อยๆหมุนตัวหันไปมองรอบๆกายเขาตะลึงพึงเพริดกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมากไม่คิดว่าในนรกจะมีห้างร้านหรือผู้คนที่มากมายเหมือนกับว่าตรงนี้คือย่านการค้าคล้ายกับโลกคนเป็น ต่างตรงที่มันหม่นหมองและมืดมนกว่าอีกทั้งสิ่งก่อสร้างยังเป็นคล้ายกับบ้านผีสิงผุพังแต่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าคนตายจำนวนมาก นั่งก่อนสิ ชายร่างท้วมกล่าว สุชาติกำลังมองเมืองที่ตนยืนอยู่เขาสะดุ้งเล็กน้อยด้วยเสียงเรียกของชายร่างท้วม ชายหนุ่มค่อยๆเดินไปยังเก้าอี้ไม้เก่าๆเขาจับมันเลื่อนจนเกิดเสียงก้นของสุชาติค่อยๆหย่อนลงอย่างระวังเหตุกลัวว่าผลีผลามนั่งลงไปไอ้เก้าอี้นี้มันจะพังทลายหงายหลังเอา กระทั่งเนื้อสดๆบางอย่างวางอยู่บนจานบินๆเก่าๆถูกวางไว้ข้างหน้าของสุชาติ นี่ถือว่าเป็นการต้อนรับเข้าเมืองนี้ สุชาติมองหน้าชายร่างท้วมผู้กำลังสนทนาหน้าตามองจ้องอาหารในจานอย่างภาคภูมิใจเมืองสุชาติพูด ก็มหานครแห่งความทรมานชายร่างท้วมกล่าวสิ้นคำเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าไอ้เมืองอันใหญ่โตนี้มันคือมหานครแห่งความทรมานจริงๆ กินซะสิชายร่างท้วมกล่าวสุชาติมีคำถามมากมายภายในจิตเขาตัดสินใจถามมันออกมาว่าทำไมพวกเราเหล่าคนตายจะต้องกินด้วย แล้วทำไมยังมีเสียงกรีดร้องอีกสุชาติยิงคำถามเป็นชุดเขานั้นหลีกเลี่ยงที่จะกินไอเนื้ออะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ตรงหน้า ใจเย็นๆช่างเป็นคนตายที่อยากรู้อยากเห็นจริงๆ แต่เอาเถอะข้าจะบอกให้ การกินนั้นสำหรับคนตายไม่ใช่เพื่อการดำรงอยู่ หรือเพื่อการอิ่มท้อง แต่มันเพื่อดับกระหายในสิ่งที่พวกเราเคยเป็น เคยสงสัยไหมว่า ทำไมต้องให้ญาติทำบุญส่งมาให้พวกเรากิน ในความคิดของคนเป็นก็เพื่อไม่ให้อดอยาก แต่ความจริงในแดนนรกนี้คือการดับกระหาย หากว่าไม่กิน คนตายจะคลุ้มคลั่งก่อนจะได้ไปเกิดใหม่ กลายเป็นว่ากัดกินตัวเองเป็นผีตายโหงไปเสียอย่างนั้น สุดท้ายก็โดนยมทูตสังหารกลับไปรับกรรมในแดนนรกที่จากมาใหม่ อย่ามองว่าเมืองนี้มันอยู่สบายคล้ายกับแดนมนุษย์นัก ทั้งๆที่ความจริงของแดนนรกแห่งนี้คือกับดักดีๆนี่เอง ส่วนเรื่องทำไมยังมีเสียงกรีดร้องและความทรมาน ก็เพราะว่าที่นี่มันแดนนรกอย่างไรล่ะ การแลกเปลี่ยนสินค้าหรือจับจ่ายใช้สอยล้วนแต่มีสิ่งแลกเปลี่ยนนั่นก็คือความทรมาน ดูอย่างนั้น ชายร่างท้วมกล่าวก่อนจะชี้ไปอย่างร้านร้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับร้านของตน ร้านนั้นมันก็ขายของกินบางอย่างสุชาติมองตามนิ้วของชายร่างท้วม ปรากฏว่าภาพที่เห็นมันทำให้ชายหนุ่มตาโต สาเหตุจากมีคนตายรายหนึ่งกำลังโดนทรมานด้วยการใช้ค้อนทุบตีตามใบหน้าและลำตัว คนกระทำนั้นก็คือคนที่แต่งกายคล้ายกับชายร่างท้วม ไอ้คนตายที่โดนทุบตีร้องเสียงหลงด้วยความทรมานจากนั้นไอ้คนถือค้อนมันก็หยุดแล้วจู่ๆก็เดินเข้าไปข้างในก่อนจะไปหยิบห่ออะไรบางอย่างมายื่นให้ ชายโดนทุบร่างกายอาบไปด้วยโลหิตและน้ำหนองรับห่อนั้นไว้ก่อนที่เขาจะแกะมันออกมาแล้วก็กินอย่างตะกาตะกาม ก็อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ การแลกเปลี่ยนแทนเงินตราคือความทรมาน ยิ่งการทรมานโหดเท่าไหร่ ของสิ่งนั้นมันก็ยิ่งมีมูลค่าระดับความหายากเพิ่มขึ้นไปด้วย อย่างไอเนื้อชิ้นนี้ของข้า ความทรมานก็คือโดนเหล็กร้อนๆนาบตัว แม้ว่าคนโดนจะไม่ดับสูญแต่ความรู้สึกเหมือนกับมีชีวิตมันก็เจ็บปวดกว่าแดนนรกไหนๆเลยล่ะ ชายร่างท้วมอธิบายเป็นต่อยหอยสร้างความกระจ่างให้กับชายหนุ่ม ใบหน้าของชายหนุ่มยังคงแสดงถึงความตกใจ เนื่องจากไม่คิดว่าในนรกจะมีอะไรเช่นนี้ มันลบทุกอย่างที่เคยร่ำเรียนมาทั้งหมดคำถามสุดท้ายที่ข้าอยากจะถามใครเป็นผู้คุมในแดนนรกนี้ สุชาติค่อยๆพูดท่านยมบาลเยี่ยงไรล่ะ ซึ่งคำของชายร่างท้วมคำตอบที่ไม่อยากให้เป็นจริงออกมาจากปากของชายร่างท้วมทำให้สุชาติมีสีหน้าที่เคร่งขรึมกังวลใจ เราจะต้องปะทะกับยมบาลจริงๆหรือนี่ สุชาติคิดด้วยอาการเหม่อลอยทำให้ชายร่างท้วมเรียกชายหนุ่มอีกครั้งเพื่อจะให้สุชาติกินเนื้อที่อยู่ตรงหน้า สุชาติสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะถามกับชายร่างท้วมว่าเหตุใดจึงให้ตนกินมันทั้งทั้งที่ต้องแลกเปลี่ยน อีกอย่างตนก็ไม่รู้ว่าไอ้เนื้อนี้มันคือเนื้ออะไรชายหนุ่มกล่าวทำให้ชายร่างท้วมคนตายบอกว่า ก็บอกแล้วอย่างไรล่ะถือว่าเป็นการต้อนรับ ข้านั้นให้กิน สิ้นคำ สุชาติยังคงปฏิเสธและไม่ไว้ใจแม้ว่าชายร่างท้วมจะบอกข้อมูลเรื่องเมืองนี้ให้กับสุชาติอย่างละเอียด ทางชายร่างท้วมเห็นว่าสุชาติไม่ยอมกินเนื้อนี้เนื่องจากไม่ไว้ใจตนเขาจึงอาสาพาไปดูหลังเรือนว่ามันเป็นเนื้ออะไรกันแน่ สุชาติด้วยความอยากรู้จึงตบปากรับคำไป ทันทีที่สุชาติตบปากรับคำชายร่างท้วมคนตายเดินนำเข้าไปข้างในทันทีสุชาติที่เดินตามไม่ห่างพยายามมองอย่างไม่ละสายตา กระทั่งมายังข้างหลังเรือนภายในมีคราบเลือดกระเด็นสาดเต็มกำแพงสุชาติยืนมองก่อนจะถามว่า นี่มันเลือดของตัวอะไร ชายร่างท้วมค่อยๆหันมาแววตาและใบหน้าน่ากลัวมือถือมีดมั่นก่อนจะพูดว่า เนื้อของผีคอยาวน่าจะได้หลายความทรมาน สุชาติหันมองชายคนตายร่างท้วมเขาถอนหายใจครั้งหนึ่งก่อนจะมองไปรอบๆพบว่ามันเป็นส่วนที่รับตาวิชาเสริมแกร่งดังใจนึกถูกใช้พร้อมกับชายหนุ่มที่พุ่งตัวไปทางชายร่างท้วมคนตาย ดวงตาชายร่างท้วมเบิกโพรงพร้อมกับหัวค่อยๆเลื่อนออกจากบ่าก่อนจะกลิ้งตกลงไปยังพื้น ไม่นานร่างของไอ้ชายร่างท้วมล้มตึงสุชาติมองร่างที่กองอยู่ตรงเท้าของตนพร้อมกับพูดว่า มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วล่ะสุชาติกล่าวเหตุที่ชายหนุ่มพูดเช่นนี้เพราะการสังหารที่ไม่ใช่การตายโดยน้ำมือของยมทูตมันคือการดับสูญสลายไม่สามารถกลับมาได้อีกเอาล่ะครับเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า เมืองที่พวกคณะเดินทางอยู่คือมหานครแห่งความทรมานอีกทั้งยังมียมบาลเป็นผู้คุมที่นี่อีกด้วยอัญมณีแห่งวิญญาณอยู่อีกไม่ไกลแต่ว่าไอ้เมืองนี้มันเป็นอย่างไรกันแน่ความสงบอันแอบแฝงไปด้วยอันตรายพวกคณะเดินทางจะรอดหรือไม่โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าลับแลภาคสามหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ